ตำปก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 
ตำปอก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 
อ่ะเร็ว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 
ตำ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 อ่ะ เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหน้าตำตำ
อ่ะเร็ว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 
ไม่เป็นไร
อืมตำ
นี่นี่แบ่งกันแบ่งกัน
อ่ะใส่เส้นลงไปให้น้องเส้นหนึ่งอ่ะ
อันนี้แบ่งกันอ่ะปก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  อ๋ออันนี้ได้เยอะ
ตาม
อืมอ่ะ
อันนี้ได้เยอะ
อ่า
เอาให้อีกให้อีกอ่ะ
อ่ะอ๋อ
ให้จริงด้วยเหรอ
ทำไมของน้องได้น้อยอย่างนี้เหรอหันมามอง <laughs> อ่ะตาม
อ่ะปกปกปก
เดียน่าส้มตำหนึ่งจานค่ะ พี่น้อยตำเลยเดี๋ยวเดียน่าก็ ทำตามเดียน่ากำลังงงลูกของพี่น้อยครกใหญ่จัง ของพี่น้อยครกใหญ่จัง
ไข่จะไม่รอด
มะนาว
ฉัน
อันนี้นี่ใส่ให้ละปี๊บ
เวฟใจ
ใส่ให้ละ ใส่ละ
หนึ่งจานนะคะ
อ่ะตาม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  ชิมดูไหมชิมดูไหม
วันนี้วันนี้ไม่พูดเลย
ชิมดูไหม
พี่น้อยตำเดี๋ยวก็ตำเดี๋ยวก็ทำตาม เดียน่าส้มตำหนึ่งจานนะคะ
มองหาอีกชิม
อ่ะ พี่น้อยตำ
นะนะ
ส้มตำหนึ่งจานค่ะ
นี่
ค่ะ
ละ
นี่
นั่นนั่นนั่นพี่น้อยใส่อะไรคะ
ลงไป
มะเขือเทศดูพี่น้อยใส่มะเขือเทศ
อ่ะตามตามเร็วเร็วปอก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  อ่ะใส่ให้ดีน่าด้วยปี๊บอ่ะ
<laughs> อ่าใส่ จ้ะใส่แล้วจ้ะ
ตำปกปกตำปกปก
อ่ะตามตามตาม
ตามอ่าจับโคกด้วย <laughs> โคกปิว <laughs> อ่า จ้า
อาจจะชิมแล้วเหรอ อ๋อชิ
โอ้
ชิม
มละ
ชิม
แล้วเอาเป็นไงรสชาติเป็นยังไง
อ่ะถึงเวลาชิมละ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
รสชาติเป็นยังไงคะกูด
พี่น้อยยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่อร่อยใช่ไหมต้องตำต่อนะต้องตำก่อน
อ่าตำอีกนะ
ต้องตำก่อน
อ่ะ
เอาน้องตำก่อนน้องต้องจับครกข้างหนึ่งค่ะ
นี่รอ รอ รอพี่น้อยนะ
ดึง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 เอ้ย
<laughs>
เออ
พี่น้อยใส่ปลาร้า
ตำตำ
จะเหลือหนึ่งจานไหมเนาะคนตำกิน <laughs> กินแล้ว อ่ะตำกับพี่น้อยแล้ว
พี่น้อยตำไปแล้วเอ
อ้าว
เร็วเร็วเร็ว
อ อ้าวอ้าว
อ่า
อ่ะปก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 
บอกเอ๊ะ
นี่โฆษณาเข้าเหรอโฆษณาปลาร้าเข้าเหรอ
เอ๊ะ ไม่มีชา
ก็เลยต้องแบบ tie-in
<laughs> โฆษณาปลาร้าเข้า
โฆษณาปลาร้าต้องเข้าแล้วล่ะ เนี่ยนะ
ตำ
เดี๋ยวนะ
เร็ว
ตำ
เดี๋ยวนะตำเร็ว
โฆษณาปลาร้าต้องเข้าแล้วล่ะเร็ว
อ่ะตำเร็ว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 
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมพี่น้อยมีช้อนเอ๊ะเราไม่มีช้อนนะ
ดูเก้าอี้เด็
เอ๊ะเอาช้อนน้อยช้อนน้อยอันนี้ค่ะช้อนน้องใช่ไหมหมามารู้อ่ะอ่ะ
อ่ะอ่ะตักถ้าทำอย่างนี้นี่นี่ใช่ไหม
อ่ะทำเหมือนพี่ อ่าใช่ อ่ะ อ่ะทำเหมือนพี่น้อยเลยเออ <laughs> ไม่มีช้อนเหมือนเขาเลยงงไงมอง
โอ้ทำเหมือนเลยแหละ
โอ้โห
เออ
โอ้โห
เออ จะมาปลาร้าตั้งเข้าแล้วนะ
ทำเหมือนเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวหน้าทำแบบนี้นี่นี่นี่ทำแบบนี้ โอ้มีช้อนด้วย เอาเร็ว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 
ไม่ช้อน เมื่อกี้มองเขาเด้เอ๊ะพี่น้อยมีช้อนหนูไม่มีช้อน <laughs> ส้มตำหนึ่งจานค่ะ
เห็นไหม กลัวไหมคะตกเก้าอี้
แม่ค้าส้มตำหนึ่งจานค่ะ จ้า
ไม่ลืมใส่น้ำตาล
เสร็จหรือยังคะว้า <laughs> แม่ค้า
โคกหล่น
คกความแล้ว <laughs>
ลืมใส่น้ำตาล